Holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all,
ชนะชนะ
fearless.
ตายเรือตาย ตายเลยได้สองเลยได้สอง เอาตายตายตายไปเลยเลยยิงได้เอาดิปันปังปังปัง ตายได้
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance.
นะ
มาครับ
เดิม damage มีดปะวะ
วันนี้เล่นวันนี้
เลยด่วนเลยเลยเลยด่วนเลย
วันนี้เล่นห้าร้อยแล้วกันวันนี้ เอาสุนะ
เฮ้ยเพื่อนยิงกูหน่อยหันหลังมา
วันนี้เล่นห้าร้อยแล้วกัน
วิ่งกูหมดไปหนึ่ง
ต่อยกูต่อยกู
เฮ้ยทำไมมันถึกจังวะไม่ขู่อ่ะ
เอ้ยกูติดบั๊กยิงกูหน่อยดิ
เล่นเป็นไงเพื่อน
เพื่อนไปเอามีดมาฟัน เอ้ย thank you
ห้าทีแล้วหกทีแล้วเนี่ย
โอ้ยหลังเข้าเต็มเลย
เจ็ดเจ็ดทีเจ็ดที
หนีก่อน
ตายสามร้อยตาย
สวยเก็บ
เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เฮ้ยมีมันปรับ damage ลงแล้วกูว่า
สบายได้ครบปะ
ไม่ได้ปืน
โอ้โห
เฮ้ยเร็วหดจังเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเลยช่วยด้วยเลยช่วยด้วย
ไหน
ครับ
ขอเล่นปืนบ้างนะไอ้เหี้ยกูว่าไอ้สบายยิงไม่โดนว่ะ
นี่ไงตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ยในชั้นสองเนี่ย
เอาของ drop ของให้ก่อน drop ของให้ก่อน
อะไรเลยอยู่ของจันเลยไปครับไป ได้แค่นี้ได้แค่นี้
แล้วมันเล่นปืนอะไรวะ
ในกลางเพื่อนมาในกลางสามร้อย
ไปดีไปดี โหสามร้อยแตกเลยนะคนดูมาถึงสามร้อยแตกเลยนะ
เลยได้ตัวมา เก็บ เก็บเก็บ
เดี๋ยว ตัวละสิบร้อยที่ไอ้กูนึกว่าตัวสามร้อย ไปแล้วสามร้อยแตกได้สลับเซตแรก
ห้าสิบกูแป๊บเดียวเกือบร่วง
หมอสามร้อยแล้วตัวสามร้อยหมอสามร้อยแล้วตัวสามร้อย หมอสามร้อยแล้วตัวสามร้อย
โอ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ พี่อาร์ตช่วยหน่อยพี่อาร์ต เป็นร้อยช่วยด้วย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยให้มันปั๊มยาดิ
เยอะจัดเลยมันเยอะจัดเลย
เยอะจริงมาเดินมาเดินกันสามสี่ตัวเดินคู่กันอะ
ไปไหม
พูดแบบนี้มัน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 ปรับมีดลงว่ะ
ทำไมรู้สึกหรอ
เออ
ชั้นห้าระวังไอ้ร้อย
ไอ้ไอ้ลอยรอดได้ไงวะ
เอาดิ
ฟันอย่างเยอะเป็นสิบนัด
สิบทีหรือเปล่า
ดีเฉย
ปัดอย่างเยอะเป็นสิบนัด
เหี้ยมันฟันยาปุ๊บ
ฟันฟันยังไงเป็นสิบนัดวะ
ปัดอย่างเยอะเป็นสิบนัด
มันมันมันรียาทันได้ไงวะ
ปัดอย่างเยอะเป็นสิบนัด
เออฟันดังปังปังปังอ่ะ
อันนี้เนี่ยยิงเลยเนี่ยฟันฟันฟันยังไงเนี่ยเอาแบบมาให้ด้วยเนี่ย
ตายเลยได้
เออสักทีเถอะ
ปัดอย่างเยอะเป็นสิบนัดนะ
เออฟันฟันดังปังปังปังอ่ะ มันดักหน้าโซนใครจะเข้ากูไม่เข้าคนหนึ่ง
อายุตีใครเพื่อน อยู่ตีใคร
ดูเป็นหัวซี่ใส่เลย
ออกตีมาดิ
ทำอะไรก็ทำโตแล้ว
ฮะ
เออ
อะไรนะ
ฟันอย่างเยอะเป็นสิบนัดเออ
เออฟันดังปังปังปังอ่ะ
เออเป็นสิบนัดนะครับ
เออตั้งสิบนัดนะ
เออ เออ
ทำเอาอาสนะกูรั่วเลยอ่ะเอาไง
หัวสามร้อยแล้ว ร้อยสิบนัดเหรอร้อย
ฟันไปสิบนัดเลยเหรอ
เออ ทำอาสนะกูรั่วเลยอะ
มาที่มาที่มาเหลือที่มา
ถึงถึงกับรถรถดับน้ำมันหมดกลางทางเลยทีนี้
สิบสองด้วยสิบสองด้วย
ตีด้วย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 
สิบสองด้วยสิบสองด้วย
สิบสอง
ว่าห้องนี้มันบวกถึก
สิบ
ร้อยเลย
ใครอีกอาร์ต
สามสิบสามสิบสามตีด้วยสิบสามสิบสาม
สิบสองสิบสองอ่ะ
รู้แล้วตี้มันเป็นน้ำอะไรที่นั่นอ่ะ
โดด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 พี่ฮะโดด
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยเลย
มานี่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 ดิมานี่ดิ
หน่อยแล้วตีหน่อยตีหน่อยแล้ว
ห้าร้อยครับพี่เขาห้าร้อย
ตีมาตีมา
แล้วตีตีตีเลยตีเลยสิบสามสิบ
เปรียบเลยนะ
แต่สบายเรื่องร้อยห้าสิบอะไรอ่ะ
สาม
มึงก็เล่นแล้ว
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
เยอะจัดอ่ะบนบนดาดฟ้า
ตีหน่อยดิตีหน่อย
จะมีร้อยห้าสิบไอ้สามร้อยใส่มันเละละ
สวยสวยสวย
โอ้ยได้อีกแล้ว
คนไหนวะไอ้ปืนห้า
อุ้ยแต่
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ร้อยหาเลขตอนน่ะ
เยอะจังวะ
ตาย
ทำไมไม่เหรอ
โอ้ยชี้เอ้ยใครแม่งดูดหัวไปวะ
อาร์ตอยู่ไหน
ไหนอ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
นี่เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่เอาแรกเท่าไหร่อ่ะขอฟังจำนวนหน่อย
ได้ปะไปไหนคนไหน
เลขาดหัววะ
คนไหน มีปืนไหมขอปืนหน่อยดิ
เจ้าของสุนัขเลเลไม่ได้เก็บ
เนี่ย
ขอยืมปืนหน่อย
อ๋อซองมันห้าร้อยเอ็มเคมันสามร้อยโอ้โห
เสนอมานายเสนอมา
ว่ามาเลยว่ามาเลยดีกว่า เอาเท่าไหร่อ่ะอยากได้อะไรมากกว่าของที่ที่อยากได้
จะไปเก็บของใครมาสุนัขเหรอ
เหยื่อได้ปะ
เหยื่อเอาเยอะไหมอ่ะ
อ่ะได้เท่าไหร่
แล้วก็สมน้ำสมเนื้อกันนั่นแหละ
ได้เท่าไหร่
ขอขอขอ
ชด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 
ชุดอะไรร้อยนี่ร้อยสิบร้อย
โอ้ ไปเลย กูก็ตายเลยเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่ได้
มามา
บนด่านบนด่านฟ้ากี่ตัววะนะ
ไปเว้ย
สี่ได้ไหมสี่ได้ไหม
อ๋อกูขอมั่งดิ
ตีกันนะ
อะไรอาร์ต มาเอาอาร์ตมาเอามา กูให้มึงไปกระบอกมึงแล้วมึงยังไม่พออีกมึงสัก
โอ้โหเมื่อกี้กูเห็นนะทิ้งไปสิบกระบอกไอ้
สิบอะไรนายมั่วเปล่า
ไออาร์ตอาร์ตมาเนี่ย อาร์ตมาเนี่ย
ล้อล้อ
มีคนตามมามีคนตามมา
ขวาเขาเจ็บ
โดดโดดโดด
เอาตายตายตายใช่เลยเลยยิงได้เอาดิ
เฮ้ยตายหนึ่งเลย
สามไป
สามเลย
อ่ะโอเค
สามห้าสิบ
ต่อเลยต่อเลย
เจ็บมากลูกตัวเลย
มา
ไหนไหนกันอยู่
ไม่เลยต้องได้เลยวะเราก็ยิงพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เก็บให้ ไหนอยู่ กูเยอะแต่งพี่
ปู
โอ้ยแต่งไม่ได้เลย
ลอยมาลอยมาลอย
เยอะจังวะ
ไอเลยยิงได้
ใช่ครับอ้วน
โคตรเดือดโคตรเดือด
เลยผมนี้ใครจะไหว
ตีหน่อยตีหน่อยตี
เลปะเหลือง
ไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป
ตีหน่อยเพื่อนตีหน่อยตีหน่อย กูขอสักตีอ่ะ
รู้หลังไว้
เลสี่เก้า
ฮะเลยห้าหกพูดถูกแล้ว
นี่นี่นี่
นี่
ดูมาดูมา ทุกเม็ดอ่ะ
ขายแวนพันห้าครับขายแวนพันห้า
สวย เอ็ม พี แตก
สวยเลยสวย
เอ็ม พี แตกเหรอ ชนะได้เหรอวะครบปะ
เล็กแตกเหรอ
เจ๊เร็วจัดเลย
ไหนไหน save save
ลิงแตกเหรอเลย
ชนะยิงได้นะ
ชนะยิงได้เลยเลยเลยยังไม่ได้บอกว่าเลยยิงแตกเลย
อ๋ออย่าปักข้อความ
ไม่ได้เก็บอ่ะ
เข้าตัวได้ที่เปลี่ยนหน้าตัวละครเลยครับ ที่หน้าเกมครับเปลี่ยนตัวละคร
ฮะ
ฮัลโหลที่หน่อยครับที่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 เลขสามเก้าหน่อยครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป่ากาก
ยามึงใส่เซ็ตอะไรเนี่ยเซ็ตซุยกุ้ยกูเตะออกกูเตะออกนะ
โอ้โห
เธอเป็นคนสวยและฉันนั้นเป็นคนโสม
ตีหน่อยครับตีหน่อยครับผม
อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
สวย
วะยิงเจ็บใช่ไหม
เดี๋ยวมันนี่เลย
วอล่าอย่าตุ๋ยวอล่าพี่
โอ้โห มีแต่มอซิน
อะไรวะคนหัวยี่สิบมันไม่แตกได้เหรอวะ
โดดโดดเลย
เล่นชนะ
เกมไม่ค่อยดีว่ะ เกมเกมแปลกๆอะเกม
เลยเลย เลยเลย
อ่านมาหน่อย
ข้างหลังเพื่อนระวังตาย
ชนะขึ้นมาแล้วชนะ ตายเรือตาย ตายเลยได้สองเลยได้สอง
เลยโหดว่ะวันเนี้ยชมชม
โอ้วันนี้เลยยิงสามสามร้อยไปห้าไปสิบเซตแล้วตอนเนี้ย ใครใครเก็บได้อะ
เอาต่อเลยปะต่อเลยปะ
เฮ้ยใครเก็บตัวเลยได้อะ
เลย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 
เป็นร้อย
โอ้โหเป็นร้อย
ชั้นหนึ่ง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 ตัวหนึ่งชั้นหนึ่งตัวหนึ่ง
เอาชนะใครเก็บตัวเลยได้วะ
ไอ้เหี้ยเป็นร้อย
ใครเก็บตัวเลยได้วะเอาชนะ
ได้ของ
ได้ตัวได้ตัวได้ตัว
สวยสวย
ได้ของมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ไหนวะ
ขวาขวาขวา
นี่เลย
เอ้ามี เอ็ม วี พี แตกเหรอ
ใช่ใช่
หวานเจี๊ยบดิ
มีเวทดูพีด้วย
เออ
เอ้าเอ้าโอ้ยที่ตรงนี้มีดูโทษโทษโทษ
แรกเลยได้ สวย
ไอสัตว์กูไม่ไล่ไล่ให้ไก่เอาไปเถอะไอควาย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง น้ำมันน้ำมันทำตึก
เม็ดเดียว
หลังหลังหลัง ตายตาย ตายตายตาย
ห้าร้อยแตก ห้าร้อยแตกห้าร้อยแตกอีกห้าร้อยแตกอีก ไม่หมดเลยเหรอบางขอต่อแล้วกัน
สวย
สอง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 
ขอต่อใส่ได้ไหม
โอ้แล้วไม่เก็บให้กู
สามร้อยจะแตกสามร้อยจะแตก
ใครยิงได้วะผมจำไม่ได้วะ
เป๋ามาเดี๋ยว
ไม่เก็บให้ผมมา
แค่หัวสองแล้วอ่ะมันมาให้เม็ดเดียวเลยอ่ะ
ใครยิงได้วะ
ได้เก็บกระเป๋า
ยิงได้เซตหนึ่งแล้วใครยิงได้อีกเซตหนึ่งวะ
ใส่เพิ่มพลังแล้ว
สวยหวานเจี๊ยบดิ โอ้ย เอาห้าร้อยแตกเหรอ ดัก
หัวสามร้อยแล้วตัวสามร้อย หัวสามร้อยแล้วตัวสาม
โอ้ยใช่กลปาดด้วยเอาเรื่องจ้า
โอ้โหของแท้ ไปโฉมโฉมโฉม
มามามา
เฮ้ย
พี่ให้ของปลอบใจมา
อืม
แตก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  เอ็ม พี แตก เอ็ม พี แตก เอ็ม พี แตก แตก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  เอ็ม พี แตกเว้ย เอ็มจะแตกเอ็มจะแตกเอ็มจะแตก แตกเอ็มแตก
สวย
เอ็มแตกเอ็มแตกเอ็มแตกเก็บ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 
เก็บหน่อยเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ได้สักอย่าง
ได้บ้างได้บ้าง
เชี่ยสามร้อยแตกมาเลย
ไม่มีสักงานไม่ได้อะไรสักอย่าง
เชี่ยโทรศัพท์เข้า
เอาดี
ไปดีขึ้นเลย
ตามมาเลยเอาโทรขึ้นเลย จะหน้าฝั่งไหนไม่รู้เลย มันแดงปะ
เออฝั่งด่านฟ้าน่าเยอะมันแดงน่าเยอะ
ไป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 ผมผม จะตายแล้วน่ะ
หน้ามาหน้ามา
เอาตัวไหนก่อนเนี่ย
เฮ้ยเยอะเลยเลยเยอะเลย
ถอยก่อนถอยก่อน
มาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้โหกลโคตรแรงเลย ถอยเลยถอยเลยถอยเลยไม่ต้องเก็บ มันไม่โดดตามไม่โดดตาม
ได้ตัวปืนวะไม่ได้หัววะ
โอ้ยโอ้ยอย่างน้อยได้ตัวปืนก็ยังดี
เลยโน่ไง
ใครเล่นกลในโน่เหรอ
น่าจะโน่ น่าจะ ว่าลงคลิปมันยิงสองสามใหญ่แตกนะ หรือมันขายไปแล้วไม่รู้อะ ลงทุนรับเอ็มไม้ไหนมัง
จะตาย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 
เอาไงดีอะชั้นห้าเยอะ เยอะจัดอะ
เพื่อชั้นห้าเดี๋ยวไปเลย
จะเล่นด่านฟ้าไม่ได้มันมีกลวะ
ไม่ต้องเล่นเล่นชั้นห้าพอ
ตาย
เก็บไปหัวสามร้อยนี่ไงนี่
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เขาสนแบบ
สี่
ได้สามหัวสามร้อยคืนไว้ ด่านฟ้าเยอะมากอะ
ไฟไม่ ไปไปข้างบน รอคนรอกดฟรีไม่เก็บ โอ้โห
ขึ้นปะ
ขึ้นไหลคนกดให้ฟรีอยู่ตายฟรีอยู่
ดูเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโกสามร้อยห้าร้อยนี่ไง
เยอะก็เยอะยังจะตุ๊ดอีกเหรอพี่
จะตาย
หน้ามาเคน
จะตายแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ
หน้ามา
หายครับพี่ของหายครับ
ตายโอ้แตก เอ็มวีพี
โอเลยแตก
พี่ของหายครับผม
เดยิงตายหนึ่งแล้วมันแล้วเลก็แตกด้วยเสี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 ยหายหลายแสน
มันมีมันมีมันมีเอ็ม